สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามารับชมคลิปนี้ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีคอหวยคอเลขคอเบอร์นักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงทายทุกๆท่านครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อที่แอดจะได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่แอดจะได้ลงให้ทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นเลขเด็ดเลขดัง ในแต่ละงวดนะครับ คลิปนี้เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แอดไม่แนะนำหรือไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ และวันนี้แอดก็ได้นำแนวทางของอาจารย์ดุ่ยภรัญนะครับ ที่เคยให้เลขเข้าเลขแม่นมาแล้วหลายงวด ไม่ว่าจะเป็นสามหางหกหางนะครับ หลังจาก ที่ ท่านอาจารย์ดุ่ยภรัญได้ให้เลขเข้ามาแล้ว มาหลายงวดนะครับ ท่านก็ได้ โพสต์ที่ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของ ท่านเองนะครับ หลังจากที่แอดได้เข้าไปดูนะครับ ท่านได้โพสต์ไว้ว่า เหมือนกับการเปรียบเปยนะครับ ท่านบอกว่า งวดสุดท้ายถ้าหลุดจะหยุดวางสักพัก สามตัวชุดเดียวชอบ สองสามห้า นะครับ ชุดเต็มสองสูตรบนล่าง ผมวิเคราะห์จนหัวแทบแตกระเบิด คัดตัวเด่นออกมาได้ใบที่ถือนะครับ เน้น สองห้า สามห้า หกศูนย์ หกแปด วัดดวงบนล่างตรงๆ จริงๆแล้วเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า มีสิทธิ์หลุดเท่ากัน แต่ผมเน้นแค่ใบที่ถือนะครับ เงินของท่านไม่ชอบผ่านนะครับ อาจารย์ดุ่ยภรัญได้โพสต์ที่ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะว่างวดที่แล้วเลขของอาจารย์หลุดไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตามงวดนี้เราสามารถตามต่อ เพราะว่า ก่อนที่ท่านจะพักนะครับ เราควรตามต่อนะครับ อาจจะเด็ดก็ได้นะครับสำหรับผู้ที่ชอบเลขของอาจารย์ดุ่ยภรัญสามหางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสามหาง หกหาง หรือว่าเลขเบิ้ลนะครับ ยังไงมาตามต่อกันนะครับ สำหรับงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ท่านอาจารย์ดุ่ยภรัญบอกว่า ตัดแล้วนะครับ ตัดตัวที่ถือนะครับ เด่นสุดคือตัวที่ถือนะครับ และก็มีทั้งชุดเต็มและชุดตัดนะครับ งั้นเราลองไปดู ทั้งชุดเต็มและชุดตัดกันนะครับ นี่คือที่ท่านอาจารย์บอกว่าเด่นนะครับ หนึ่งเมษายน หกสี่ นะครับ เด่นนะครับ สองห้า หกศูนย์ สามห้า หกแปด แล้วท่านก็ยังให้ระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับ เลขเบิ้ลในงวดนี้อาจจะมีนะครับ สามสาม และ แปดแปด นะครับ หลังจากนั้นเรามาดูตัวเต็มกันครับ ตัวนี้คือตัวเต็มของที่อาจารย์ยังไม่ตัดนะครับ เมื่อกี้แอดให้ดูตัวเด่นก่อนนะครับ เผื่อท่านไหนที่งบน้อย อาจจะจัดตัวเด่นก่อนนะครับ บนครับ สองสาม สามสาม สองสี่ สามสี่ สองห้า สามห้า และล่างนะครับ หกศูนย์ หกแปด แปดศูนย์ แปดแปด และท่านก็ยังได้เจาะให้อีกนะครับ เจาะ สองห้า สามห้า หกศูนย์ หกแปด เมื่อวันพระที่ผ่านมานะครับ วันพระที่ ยี่สิบแปด มีนาคม หกสี่ นะครับ ท่านอาจารย์ดุ่ยภรัญ ก็ยังได้จุดธูปขอเลขนะครับ เพื่อแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ ไปดูกันเลยครับ เพราะว่าเรามีทั้งวิดีโอ และภาพนิ่งของเลขธูปที่อาจารย์ดุ่ยภรัญนำมาฝากทุกๆคนนะครับ ไปชมกันเลยครับผม
คืนวันพระจัดสักหน่อย ขอปู่ขอย่าศาลตาศาลยาย ไม่รู้เลขจะชนหรือเปล่า เดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่งไว้ให้ดูนะฮะ ถ้าใครตามถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ทุกอย่างมันอยู่ที่ดวงของเรา
และนี่คือภาพเต็มของเลขธูปนะครับ ที่ท่านอาจารย์ดุ่ยภรัญได้นำมาฝากทุกๆคนนะครับ เป็นภาพนิ่งนะครับ ใครเห็นตัวไหนเม้นมานะครับ เม้นมาที่ด้านล่างเลยนะครับ เห็นตัวไหนเม้นมานะครับ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ โชคดีดวงดี ถูกหวยรวยเบอร์ ทุกๆคนทุกๆท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีทุกๆคนครับผม